อากับสบายดีสบายดีพี่น้องทุกท่านเนาะที่อ่ารับชมสองนัดบ่าวดมไส่เนาะกะเดนนี่ถือว่านับบ่าวดมไส่กะบสีมารีวิวเปลี่ยนภาพบรรยากาศจากมุมมองในบ้านในมุมมู่บ้านเนาะกะบสีมาพาทับผสมเขาในอ่าปู่ในป่าห้าอย่างบ่ฮู้เถื่อเนาะแต่ว่าเดนนี่ก็ยังสิว่าเขาป่าก่อนเนาะสิว่าอ่าหลักๆอยู่บ้านนี่ เพิ่นมักกินยังมักเฮ็ดยังมากไปยังนาที่ว่าเดือนนี้ก็ทีว่าอ่าครั้งแรกเนาะที่ว่ายามน,นี้ยามเป็นเนาะยามนี้ยามมีเนาะแต่เดือนเดียวเนาะเดือนมีแต่เดือนแปดเดือนเก่าเดือนสิบนี่เดือนแปดเดือนเก่าเดือนสิบสองเดือนเนาะที่ว่าหลังจากนั้นมันจะบ่มีเลยเนาะทีว่าในเรืกาทีว่าอุปกรณ์ที่การเคลื่ไปกับมีทงนี้น้องดาวกับมีบอ เอมีพ้าเพื่อที่จะไปเอาได้พี่น้องเนาะไปจังสันกัดที่ว่าติดตามไปพร้อมกันให้กำลังใจกับซองนัดเบ่าอุดมไซ้และกะน้องดาวเพื่อนเนอพี่น้องเนาะจะไปยังันยังบ้ฮูเทือาลุยป่าก่อนเบาๆยังพี่น้องไปพี่น้องนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้เขาก็จะเข้าไปในป่าแล้วพี่น้องเนาะนี่ในป่าแล้วเด้อพี่น้องเนาะต้นยังอันนี้พี่น้องนี่โอมีวอลบอลนี่ นี่มันจะเป็นเปลือกเนาะนี่ข้างในมันจะน้อยเปลือกมันบักใหญ่ๆเบิ่งนี่พี่น้องนอค่ะสิได้ต่อยแบบนี้นี่อ้อชได้ต่อยแบบนี้ออกพี่น้องนี่ให้มันร่นเนาะนามันล่นเนาะนี่พี่น้องนะตาข้างในพี่น้องเนาะก็ดทว่าข้างในมันกระซีมีประมาณนี้พี่น้องเนาะ อันนี้มันข้างในลองลองิองึงม,มีมีแกนในบอพี่น้องมีแกนอีกยังมีกอนแกนอีกเนาะพี่น้องมีสามสันพี่น้องเลยเน,นาะสันที่ซามเธอว่าเอามีของแท้เลยพี่น้องมีบ่โอ้บอมีตัวนี้พี่น้องจังไดน้องดาวได้เห็นบอมาก,กนเลนยเห็นอยู่มันบ่แมนแต่ว่าได้บ่โอ้มันมีแมงกินมันบอโอพี่น้องเบื้องต้นมันเบิง้งมาก โอ้พี่น้องม,ม,มันจะมีซามสันเนาะ<ม>อันนี้เบิ่งมากคนปูพุ่นพี่น้องมากมันยึเทิงพุ่นนู้ทมันอยู่ป่านี่ตัวกรโลกกินเนอพี่น้องนี่มาก่อคนมาก่อนี่พี่น้องนี่เห็นบ่เนี่เป็นมากนี่โอ้พี่น้องนี่ บอลพี่นอ้องฮู้บอลบอล <c ười> นี่พี่น้องชัวได้ยเลยเด้อพี่น้องนี่โอ้โหเต็มทุ่งหนึ่งเลยพี่นอ้องเลยไล่บ่ดา,าวเฮ้ยเลยไล่บอลายไเพราะว่าให้อลานพลขึ้นแปลวอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยขันการที่ว่าเก็บนี่นี่มันล้นพี่นอ้องอ้าเต็มทุ่งเลยมันนี่ยกพื้นเมืองโนะ้นเะยอ้อเถอะไปเอาจีออกพากันออกไปทางนองพี่น้องเลยอ่าอ่าเต็มทุทท่งเลยมันนี่นาดาวสะได้เห็นได้ เอากระชีได้เอาเปลือกมันออกเอาเปลือกเป็นน้ำม,มันออกเป็นหมอ <iph> ที่หุม้มแกนมันเนาะโอ้พี่น้องก็จะได้ต่อยเอาอ่าเปลือกน้ำม,มันออกพี่น้องก็จะได้ทับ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 เอาอ่าเปลือกน้ำม,มันออกเนาะพี่น้องเนะาะหลังจากนั้นก็สิเอาแกนมันอยู่ในไ,นไปดวาวออกมาพอแล้วเนาะพี่น้องหลังจากเขาไปเก็บอาใส่ทุงมาเป็นเทียพอแล้วเนาะนะเขาก็ได้ไล่ตือไปน้องดาวเองกาเนาะกาไปเก็บเป็นครั้งแรกเด้ อันนี้ก็ถือว่าเดือนนี้ช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นมากแบบนี้เนาะพี่น,อน้องนเนี่ยน้ำเด,ด,ด้อโอ้พุทธบุตรอ่ะมาดนี่ยไต,ตีเลยพนี่น้องเอ้ยก่อนหลังก่อนอื่นมันก็จะไต,ตีแบบนี้เนาะได้ทับแล้วออกนะพี่น้องเอาน้ามันออกพี่น้องในมากก็ธรรมชาติพี่น้องโอ้นี่ยเงียบไปเลยคอยอย่างนี่พี่น้อง หลังจากนี้กองเดี๋ยวรานีนี่พี่น้องเห็นโบามาแกนมันอยู่ในพี่น้องตัวนี้แหละเอาที่หอกป้อมใหม่นี่พี่น,อนอ้องอืออือสุดยอดอฉลาทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ทิว่าเอาเอามาเป็นทีเฮียบหอยกันแล้วเนาะกาดทิว่าอันนี้อื่นว่ามะโก้เนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เรากาดจีเอา อาเปลือกมานวนามันออกเนาะเราจะเอาเกลีนมันในเนาะมันจะมีซามสันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋เดี๋ยเดี๋ยวอ่านี่พี่น้องเอ้ยจะได้ต่อยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะระวังเนาะนี่มันจะออกมาเป็นแกนแบบนี้นะทุกคนโอ้โหโอ้เจ้าสวยเนี่ยพี่น้องว้าวจุดจุดใส่กุญ โบบปัดทางไลยูนใส่เหมือนแงอย่างอี้น้องดาวอน่าน้องดาวอยู่บานบานเกลอยู่บานคืนบางนวลเนาะตอนยังเป็นเด็กเด็กเด็กน้อยเช่นเช่นนกกาเคยไปไม่เอานะแต่ว่าน้องดาวกายายบบานมาอยู่บานสมพลบางคุณน้องดาวกาโบได้เคยไปเอาเคยไปเก็บแบบนี้มาน้องดาวกามาเก็บอยู่บานจองนังของเท่านี้กัเป็นครั้งแรกของน้องดาวเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลยที่ที่ที่แท้จริงพี่น้องเลยนี่พี่น้องมากเนาะเดี๋ยวถ้าพี่น้องเขาอยากกินข้างในเนาะเดี๋ยวจะน้องดาวกับนานาจีเอาเกรงอล้าเอาน้ำมันออกให้มันหมดพี่กอนเดี๋ยวน้องดาวกับจีให้พี่น้องเอาเก่งข้างในเนาะว่ามันจะเป็นอะไรเนาะอือโอ้ย นี่มันจะโอเป็นแบบนี้เนาะนดาวลงทับข้างในบ้างเดี๋ยวองดาวกระจทับข้างในให้พี่น้องเข้าได้บึงเนาะพี่น้องเข้ากัเห็นพี่น้องเขากัคือจิแปลกแว่าข้างในมันจะเป็นอะไรเนาะเดี๋ยว้องดาวกะจายทให้พี่น้องเข้าบ้งเนาะนี่ข้างในมันจะเป็นข,า,ขาวๆแบบนี้เนาะแต่มันจะแข็งดิพี่น้อง จะออกมาเป็นแบบนี้โอ้คดสมากินได้เลยเนาะจะเล่นแรล้วมันแซ่บจพาพี่น้องเขา,าให้ามาเป็นเป็นมากแปลกๆเลยพี่น้องพี่น้องเขากา็คือจีาคือจีอยากลองนะให้พี่น้องเขาอ่ามาเที่ยวหาดองดาวด้อเดียวดองดาวกันสิพ่ะท่านผู้ชมเขาไปเก็บเอาเนาะจะให้ท่านผู้ชมเขาได้กินเลยอแซ่บเลยพี่น้อง้าเฮ มันจะมีซองสนิทเดียวพี่น้องวันสนิทเดียวมันจะเป็นสีดำๆแล้วก็ถ้าเอาตรงวันหนึ่งมันก็แสบีบไปพี่น้องมันจะแข็งๆไว้น,นึงแะ,ะ้วก็กินเข้าไปมันจะหลันแสบ่บ

แต่กีนเนาะมันมีเปลือกมันลายเนาะมันเต็มทงบางท่าเอาเปลือกเอาหนามันออกเขาก็ได้เตะซัมมี่ได้เนาะอันี้พี่น้องถือว่าได้ซัมมี่เนาะอันนั้ตัวนี้เนาะมากออนี่ถ้าว่าเขาสมัครหนึ่งได้พี่น้องเนาะทับทับแบบนี้แล้วก็นึ่งเนาะนึ่งแล้วก็ตำกับเขากิ่นเนาะเสียพี่น้องเ็ดคืออันนี้เขาเหนียวเขาป้าปเน่ะมันมันแซ่บพีมันจะมันมันจะจะเสียพเนาะอันนี้ก็อีกมีน้ำมัน้พี่น้องเนาะมากันี่เนาะอันนี้ถือว่าหาได้ยากพี่น้องเอ้ยมากกว่อเนี่ มาโกออี่ี่พี่น้องมาโกอใหญ่แท้ๆอันนี้นี่พี่น้องเนาะอาลาพี่น้องก็ได้เนี่กรสีคายตัวผสมกับเงือนกับแามก่อนเออพี่น้องเนาะอ่่าพีน้องมานางอยู่นี่มันก็มียุงง่ายได้พี่น้องอมืองเอาปลาไปซอกอ่ามากกอนี่เนาะมันกะบบแเมนคองง่ายได้พี่น้องเขาต้องได้อ่าบุบุบปลาดิมาอ่าได้นในบุเมนคองง่ายเนาะยุงกัดแดเนาะถ้ามันมีลายกะแห้งดีเนาะอันนี้มันโบคอยมีปันใด้เนาะ พราว่ามันเป็นปลานอยนี่มันบมอยู่บนป้าใหญ่เนาะมันจะมีแต่น้องดาวก็ไปซอกต้นเดียวใดเนาะกาดได้ซ้ำนี่ทาอ่ะมันมีลายตน้นสสซีเนาะซอกมันกาได้ลายเนาะนี่พี่น้องเกลียนมานี่พี่น้องเจ็บเชีบเอาออกแบบสบายสบายเลยเชีแยแค่ไม นาบาน้ำไซ้ละกัน้องดาเพิ่นเนาะกะสิพาทำสมายามาเยือนแบบนี้พี่น้องเนาะมาขอปูเขอปลาไปนี่พี่น้องมาทำอ่าบนดอยชนบทแบบนี้โอ้มีของกินธรรมชาติเยอะแยะพี่น้องหลายพี่น้องอิ่ลีพี่น้องเนาะกินดิบก็ได้กินสุกก็ดีพี่น้องอันนี้หรือว่าเอาไปมกก็ได้พี่น้องเนาะถ้าว่ามีไฟพี่นาะเขาบ่ได้ตั้งไฟเนาะตั้งไฟแล้วไปมกนะใอ้ไปทานในครัน้ำกันก็ได้พี่น้องเนาะแต่สุดไลด์เขาจะได้ทับเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่านกทับให้มันแตกแล้วมันจะระเบิดเลยเนาะถ้าว่าเาใส่ไฟมันตมระเบิด ถ้าวมานี่ตถว่าเขาหมกเนาะเขาหมกนี่ใส่ไฟหมกนี่มันจะอ่อนนุ่มหอมพี่น้องอีนี่เด้อพี่น้องเนอะอันนี้กระสีแมนอีกหนึ่งอีกจัดหนึ่งจะพาพาทัพส่งไปมากินอยู่ป่าเนี่ยถือว่นแั่หนึ่งเนาะหมือนงอกอันนี้พี่น้องเนาะทีนี้ถือว่าถึงการสุดท้ายกันแล้วเนาะคลิปนี้ถือว่าจบแต่ชั้นนี้เนาะหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะจตาถือว่าคลิปนี้แต่วามันคลิปที่ว่าไปพาทัพส่งไปเอามากรอเนาะเราเอาเรียกอย่างสิบปากอยู่ แแ,แล้วก็อ่าเหมือนู่ทีชีวิตหนึ่งที่มาฝากมาตอนไหนมาดัทานได้หูได้เห็นว่าคนอยู่ในเมืองอุเมืองลวงเนาะอ่าเมืองเจริญก็คงที่หาดูได้ยากเนาะก็เลยเอามาฝากมาตอนไหนมาดัดทานไปส้งไปพร้อมๆกัน,กนพี่น้องอันนี้ก็เอวามากโกป้ปลาพี่นอ้องอ่าเป็นน,น้ำเ้อพี่นอ้องอ่าบางคนอาจจะยานเล้พี่น้องความจริงแต่อยู่ในโลกินแซ่บพี่น้องเนะาะก็ือว่าอีกหนึ่งมุมหนึ่งจะเป็นวิถีชีวิตที่จริงอาสาลักษสาวบนดอยเนาะ ตามื้อนีมากที่มันหายากเนาะมันต้องแซ่บแน่นอนเนาะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะที่พาพี่น้องเฮาไปสกอ่ามักโกอนี้การมีเพียงซ้ำนี้เด้ยวี่น้องตอนอื่นกะไว้พรมาอย่างเจ็ชีทุกท่านที่รับสมในสองอ่านัดเป่าลมไส่ละกะานองดาวเสาร์หนึ่งอาเนาะถ้าไปได้ครับไปสมเนาะแต่อย่าลืมถ้าทุกทุกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวกับ น้าเนาะเนาะเฮ็ดคลิปชต่อไปเนาะเพื่อจะได้บรรยากาศดีบรรยากาศสวยงามมาฝากมาตอนให้พี่น้องเฮาได้รับได้ชมอ่าต่อไปเนาะก็อวยพรมาอย่างเอฟซีทุกท่านที่รับชมจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะความเจ็บปัญหาให้ได้ความใครปัญหาให้มีเนาะให้เจริญเงินเจริญงานเจริญเงินเจริญทองเนาะ านอนหลับก็นนให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านพี่น้องเอ้ยเนา,เาะเนาะสำหรับคลิปนี้น้องดาวกับนานนกกาจีกล่าวกัน่าาบสสยดีพกอในคลิปต่อไปพี่น้องมากพี่น้องเอ้ยรส